นายสุรนันทน์เวชชาชีวะรองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยหัวหน้าทีมกรุงเทพและนายพงศพัฒน์กตกุลวิสิทธิ์ผู้ประสานงานพรรคเขตบางคอแหลมยานนาวานำทีมพรรคสร้างอนาคตไทยพบปะพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดริมคลองเจริญกรุง 103 นายพงศพัฒน์กล่าวว่าตลาดแห่งนี้เป็นตลาดพื้นบ้านของพี่น้องชาวมุสลิมในเขตบางคอแหลมจะจัดเพียงเดือนละครั้งในเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนเท่านั้น ซึ่งในวันนี้เป็นการเข้าสู่ปีที่ 10 ของตลาดแห่งนี้ผู้มาเดินในตลาดแห่งนี้จะเป็นพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมุสลิมและชาวไทยพุทธโดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยเชื้อสายมุสลิมจะมาจากหลายๆพื้นที่ในกรุงเทพมหานคร นายสุรนันทน์กล่าวว่าชุมชนที่นี่จะเป็นโมเดลที่หลายๆชุมชนควรจะพัฒนาตามเพราะปัจจุบันชุมชนเก่าแก่ริมคลองจะถูกละเลยไปผมคิดว่าทุกฝ่ายทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นควรที่จะร่วมมือกันพัฒนาให้คลองสะอาดและสามารถพัฒนาวิถีชุมชนริมคลองให้กลับมาสวยงามได้นายสุรนันทน์ยังกล่าวว่าพรรคพร้อมที่จะส่งผู้สมัครครบทั้ง 400 เขตเราจะเป็นทางเลือกใหม่มีความสัมพันธ์อันดีกับทุกฝ่ายไม่จับมือกับใครแต่ขอความเชื่อมั่นและสนับสนุนจากประชาชนเราจะไม่เข้าไปในกลุ่มขัดแย้งเดิม ส่วนดร.สมคิดจาตุศรีพิทักษ์นั้นท่านพร้อมจะใช้ประสบการณ์ที่มีมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและปรับโครงสร้างทางการเมืองที่ส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจมีปัญหาเราพร้อมที่จะเสนอชุดความคิดใหม่พรรคใหม่และนายกรัฐมนตรีคนใหม่